ตอนนี้ก็ ฉันมาขึ้นห้างแล้วนะทุกคนห้างใหม่ฉันเพิ่งผูกเสร็จนะ ก็ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่แต่พอนั่งได้อยู่ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นจิบอยู่ฝั่งนู้นตัวหนึ่งไม่รู้ทิ้งหัวไปนู่นหรือมานี่นะ เดี๋ยวรอเฝ้าดูกันว่าจะได้ยิงหรือเปล่าวันนี้ มาลุ้นกันครับ ขึ้นจะจ่อเลยนะทุกคนนะ ฉันกดไม่ทันอีกแล้ว ตัวโตนะใช้ได้เลยตัวนี้ แหมเสียดายช็อตนั่งรอตั้งนาน อ้าวทำไมหลวมล่ะลูกเอ้ย อ๋อยังอยู่นะยังอยู่นะ อยู่นะยังอยู่นะ แรงดีนะตัวนี้ตัวใหญ่ นึกว่าจะไม่ได้ยิงซะแล้วจะเข้าพุ่มนะฉันต้องเบรกไว้ก่อนนะ โอ้ เห็นตัวละ เห็นตัวละเห็นตัวละ มานี่มานี่ หมายใหม่ก็ได้เรื่องอยู่นะ นึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ว มานี่ออกมาออกมาลูก เข้าเต็มเต็มนะ นะ เยอะเยอะเยอะ โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวโดนซ้ำหรอก อย่าไปซ้ำมันนะ ดูก่อนอ้าวลูกไปไหนหายแล้ววะ อ๋อลูกยังอยู่ จะต้องซ้ำนะทุกคนนะ รอแป๊บหนึ่ง ต้องซ้ำแหละ เดี๋ยวลงไปเอาเลยนะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันปิดกล้องก่อน ก็เอาขึ้นมาได้แล้วนะทุกคนนะ ตัวโตเลยทีเดียว เบลเลอร์เธอเลยตัวนี้ เมื่อวานนั้นยิงขาดไปตัวหนึ่งนะ สายตรงนี้มันผุ นี่มัดมาใหม่แล้ว เดี๋ยวรอตัวต่อไปกันครับ เก็บปลากัน ตัวเล็กเข้ามาอีกตัวเห็นไหมตรงนั้น ฉันไม่ทำมันนะ สงสารมันนะเดี๋ยวแม่มันตามหานะ ปล่อยมันไปก่อนรอตัวใหญ่อีกเผื่อได้อีกนะ ปลากำลังเริ่มย้อนน้ำขึ้นไปนะฮะ โอเคก็ ค่ำแล้วนะครับก็จะต้องกลับกันละ ฉันก็ได้หนึ่งตัวนี่แหละ ยิงไปสองทีได้ตัวหนึ่งนะก็ยังดีนะ ก็ประมาณสัก3 กิโลน่าจะได้นะฉันว่านะ ขึ้นจ่อๆเลย นี้ก็ สวัสดีและลากันตรงนี้เลยนะทุกๆคนนะน่าจะ ไม่ช่างมั้งขี้เกียจช่างนะช่างไปก็เท่านั้นนะทุกคนนะ สวัสดีจ้า